เดี๋ยวครูป๊อกจะให้พี่นิดนะครับ หมุนพวงมาลัยแบบ fix hand ก็คือมืออยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับ ประโยชน์ก็คือใช้ในการเข้าโค้งกับการเปลี่ยนเลนนะครับ ข้างหน้าจะเป็นการเข้าโค้งทางด้านซ้าย ค่อยๆหมุนเลยครับ หมุน อ่าดีครับ หมุนซ้ายนะครับ โอเค พอถนนเริ่มตรงแล้วคืนกลับครับ โอเคครับคราวนี้ทางข้างหน้าเป็นทางเข้าโค้งทางด้านขวา พี่นิดค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับ โอเคนะครับ สายตาก็มองข้างหน้าไว้ โอเค พอถนนเริ่มตรงพี่ก็คืนกลับ โอเคครับ ประโยชน์อันที่สองก็คือการเปลี่ยนเลนนะครับ โอเค พี่นิดเปิดไฟเลี้ยวตีขึ้นทางด้านซ้าย โอเคครับ แล้วก็พี่นิดก็มองกระจกมองข้างด้านซ้ายก่อนนะ ถ้าเห็นว่าปลอดภัยแล้วพี่นิดก็ค่อยๆหมุนมาทางด้านซ้าย โอเค พอรถเข้ามาในเลนแล้วพี่นิดก็คืนกลับ แต่ไฟเลี้ยวไม่ตีกลับก็ตีกลับลงมา เปลี่ยนเลนไปทางขวา เปิดไฟเลี้ยวขวาครับ อ่ามองกระจกมองข้างด้านขวาไม่มีใครนะ ปลอดภัยนะ โอเค ค่อยๆหมุนพวงมาลัยไปทางด้านขวา โอเค พอรถมาอยู่เลนขวาแล้วคืนพวงมาลัยกลับครับ โอเค ถ้าเราหมุนพวงมาลัยเยอะไฟเลี้ยวก็จะตีกลับเองนะครับ นี่ครูป๊อกจะให้พี่นิดนะครับ หมุนพวงมาลัยแบบ hand over hand นะครับ ภาษาไทยเขาจะเรียกว่าการหมุนพวงมาลัยแบบคร่อมมือหรือไขว้มือนะครับ มีประโยชน์ก็คือเลี้ยวตามทางแยกแล้วก็การกลับรถนะครับ จะให้พี่นิดสาวพวงมาลัยแบบสาวสั้นก่อนนะ โอเค เลี้ยวด้านไหนดันมือนั้นลงครับ เลี้ยวซ้ายดันมือซ้ายลง โอเคครับ แล้วก็มือซ้ายมาจับตรงกลางของวงพวงมาลัยครับ มือขวาจับตำแหน่งสามนาฬิกา มือซ้ายจับตำแหน่งเก้านาฬิกาถูกต้อง โอเค เมื่อกี้เราเลี้ยวซ้ายแล้วคืนขวากลับครับ โอเค มาจับครึ่งหนึ่งของวงรอบพวงมาลัยนะครับ แล้วก็กลับไปตำแหน่งเดิมดีมากครับ นี่คือการสาวสั้น โอเค สาวยาวครับพี่ ออกมาจากตรงไหนจับตรงนั้นดีมากครับ นี่คือเลี้ยวซ้ายหนึ่งรอบคืนขวาครับ ดีมากครับ นี่คือการหมุนพวงมาลัยแบบ hand over hand นะครับ วิธีการหมุนพวงมาลัยแบบ push pull ดึงดันนะครับ ก็จะมีหลักที่ว่าเลี้ยวด้านไหนดึงมือนั้นลง โอเค เลี้ยวซ้ายดึงมือซ้ายลง โอเค มือขวาก็จะรูดมาชนนะครับ เอา โอเคครับ มือซ้ายดึง อ่า มือขวาดัน มือซ้ายดึง มือขวาดัน อ่า สุดแล้วนะ เอาคืนกลับให้ล้อตรง โอเค มือขวาดึงลงมาแล้วแล้ว เอามือซ้าย มือขวา มือซ้ายต้องมาอยู่ข้างล่าง อ่า สมมติว่ามือขวาเราดึงมาแล้วนะ มือซ้ายดัน อ่า โอเค อ่า ดึง มือขวาดึง มือซ้ายดัน อีกรอบหนึ่งนะ อีกรอบหนึ่ง อ่า มือขวาดึง มือซ้ายดัน โอเค จบตรงนี้เลยที่พวงมาลัยตรงล้อตรงนะ ถ้าหักสุดต้องคืนพวงมาลัยกลับให้โลโก้หงายขึ้นมาสองครั้งนะครับ ถ้าใครไม่ถนัดการเลี้ยวรถแบบ hand over hand นะครับ ก็สามารถที่จะใช้แบบ push pull ได้นะครับ หรือจะใช้ทั้งสองอย่างปนกันก็ได้นะครับ